มาดูวิธีถอดแผ่นบังคับลมแอร์ LG ตัวใหม่นะมือจับดึงขึ้นก่อนเลยถอดไปใต้ ตัดขึ้น ติดติดอยู่ใช่ไหม ลากมาเลยใช่ไหม มาถึงมาถึงเส้นนี้ถ้ามีตรงนี้นะข้าม เอาข้างนี้โอเคเกี่ยเข้าไปรูรูเป็นรูอย่างนั้นปลายเกี่ยเข้าไปนะ มันจะติดตรงนี้ตรงที่มีที่จับเนี่ยหลังจากนั้นก็หมุน อย่างนี้หลุดเลยแง่งนี้จะได้ไม่หักโอเคครับเวลาประกอบเวลาใส่ใส่ยังไงนะครับตัวนี้นะตำแหน่งเขี้ยวตัวนี้ก็คือตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่มีมือจับนี่นะ นะครับลงไปในร่องนี้นะนะครับล็อกลงไปในร่องแล้วก็หมุนอ่าหมุนหมุนให้มันอยู่ในระดับเดิมแล้วแอบดูหน่อยตัวล็อกสอนเนี่ยมันไม่ถึงดึงครับน่ดึงมาแล้วก็ประกบลงเก็บเทคนิคผมคือโยกซ้ายขวาแล้วกดถ้ามันไม่ลงมันจะได้ไม่หักนะโยกซ้ายขวาแล้วกด โอเคทุกอันครับโยกซ้ายขวาแล้วกดโอเคเรียบร้อยจุดล็อกทั้งหมดสี่จุด